กวันนี้เด้อภาคเลี้ยงตัว
อ่าแปรงฟันอยู่เด้อเก่งอย่าบายบ้าจะบาย
มานี่เร็วเขาสวยจะไปให้มันจูบ
อืมมอมาไปนะมึงดอกมึงอาบน้ำให้กูบ่ดีมึงเห็นแกเงินมาคุยนะ
สกปรก
เออกู
เก่งเนาะเก่งยังไปเห็นแกเงินเก่งยังพาไปอาบน้ำลาดเลย
แล้วลูก
อืม
พูดเรื่องจริงแม่ง
นี่มาเก่าอย่ามาบายอืมกูมามักอยู่นะมึงมึงอ้วนกูมักน้ำคนลำลำอืมมักลำลำแต่ละเก่งก่อนกูเนี่ยเก่งก่อนกูเนี่ยอืมมีความสุขวันนี้ อืม
อ่ะอีสากด้วยบัดนี้ ไปบัดนี้
หัวจ๋าได้ยิน
กูบ่กล้าจับอีสากว่ามัน
จับอีสากจับอีสาก
ภาษามานี่เร็ว
อีสากมันมากัดกู
จับอีสากต่อไปสากบัดนี้
มานี่เร็ว
อ่าบาสแป๊บนึงนะจนกระกระดึบยากบาสกระดึบยากกระดึบยาก
บอกใช่เป็นเสียงแตกๆเลยอุ้ยเจอไหม
อ่า
เอายกยกขึ้นมาบัดนี้ เออบัดนี้
ไอ้ยมันติดขาเนี่ยมันเจ็บขาจริงอย่ามาจับ อืมโอ้ยอยู่ดีๆกูออกไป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 มึงจะให้ลูกให้ยังวะนี่ให้เขาให้ยังวะนี่อย่าเด้มึงมาเป็นคนในครอบครัวเด้อีอ้วนฮะ วางฉันลงเดี๋ยวนี้ วางลง เอากูขึ้น เอากูวางจากตรงไหนมึงวางไว้ที่เดิมเลยนะ มึงเอากูมาจากไหนวางไว้ที่เดิม วางไว้ที่เดิม กูไม่อยู่ตรงนี้วางไว้
อะไรล่ะ
อ่ะต่อไปบักเหนียวโด้บัดนี้
กูบอกแล้วมันแล้ว
เขาวเหนียว
พอแล้ว
มันบ่มักมึง
เออบาส
มานี่มา มานี่เร็ว
บาส
ขึ้นมานี่เร็ว
บาสจะขอเบอร์เหรอ
เหนียวอะ
มันด่ากูเล่
จับบักเหนียวไปจับบักเหนียว
เออเออว่าไงบาสเออว่าว่าไงบาสเออขอเลียแต้หูหน่อยบาส
ไปมาขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่
<laughs> เอาแต้หูมาเลียหน่อย
แต่แม่มึงสิ
ปากกาบอกว่ามวนอ่ะต่อไปเขาเจ้าแล้วเขาเจ้ามาบัดนี้เจ้า
ไม่หยังแบงอืม
จ้ามานี่เร็ว
เอิ้นกูจีอืมกูมาแล้วอืมไม่ยังไงรับไส้อืมเอ้าบักหลิวตัวนี้
อืม
มันยังไรหลิว
ตั้งใจมา
อืม
ด่าขึ้นเหม็นแท้ พี่ไพร
อืมขอดมดากแน่แบงกูดมดากในแบงอืมอืมดากก็เหม็นแต่ว่าอืม
มีใครหำหรือบ่เขียบแหง เขียวแหง
ได้มึงดู
มาเขียวแหง
ใครหำหรือมาเขียบแหงนี่
โคตรนุ่มโคตรชุ่มโคตรแซ่บ
เออบาสว่าแต่แต้หูนี่ขอเลีย
มึงมันมักเลี้ยงเอาเอาหูแม่มันเลี้ยงเบิ่งนี่นี่นี่มึงมักเลี้ยงใจหู
เสียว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 
เสียเซลเซลไหมบาสบาสเซลไหมเซลไหม
เสียวเสียวเสียว
เออ
โอ้เรียกร้องอันเรียกร้องกูเรียกร้องก็สนใจเอิ้นกูมาเลยสนใจกูแน่เอิ้นกูมาเลยสนใจกูแน่บ้าน
อุปาก
อืม
เอามาที่แตกไงมาทางเอาสวย ยังไม่หมดเลย ยังไม่หมดคิวเลยมาใหม่มาใหม่เขากำลังพากย์เสียงอยู่
อ้ามาไม่แบบ
แม่เสียง
เอาขึ้นเอาขึ้นมาละบาด
โอ้ยเปียกมาละเอียด
ฮะ ปกติมันเสียงดังมันมาได้กูจะจัดการให้มึงเสียงดังหาจะแตกอีหยังฮะโทษแม่มึงเหลียวมึงมาจะใส่เหลียว
อย่างแม่
เฮ้ยมึงก็อ้วนแท้
บ่เบิ่งเจ้าของตี อืม บ่เบิ่งเจ้าของตีอุ้ยเอ้ยอย่าหมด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 
โอ้ย เหลียวคิดหอดเหลียวกูคิดหอดมึงหลายเหลียวคิดหอดมึงหลาย
อย่าหมดอย่าหมด
อืมมักแล้ว
เสียว
เอาบางนี้ก็เสียงดังเดี๋ยววะ
มาใกล้กูได้กูกัดแท้เด้อืม
อย่าเสียงดัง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 
เอาแท้ตี อืมเศร้าเศร้าแยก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 เบิดแล้วเบิดแล้วแยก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 